สองเรื่องที่คนเป็นฝ้ามักถูกหลอกจากโฆษณาบ่อยๆนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเวลาผมเปิดฟีด Facebook ไปเวลาทำงานผมก็จะเห็นมีโฆษณาก็ แอบอ่านหรือนั่งฟังก็เลยรู้สึกโอ้โหถ้าคนเห็นแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ความจริง2ข้อนี้นะเขาอาจจะหลงเชื่อง่ายๆนะครับข้อแรกก็คือผมเห็นโฆษณาเขียนไว้ว่าฝ้าหายใน7วันนะครับมันมี2ประเด็นด้วยกันคือ อันที่1คือคำว่าหาย คำว่าหายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่หายเพราะว่าถ้าเราไปอ่านในงานวิจัยนะครับไปถามคุณหมอผิวหนังเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าฝ้าไม่หายนะฝ้าเนี่ยจะจางลงได้ตั้งแต่ 50-70% ซึ่งอาจจะใช้เวลารักษาเป็นครึ่งปีหรือ1ปีเลยนะครับถึงจะจางลงประมาณ 70% ดังนั้นคำว่าหายเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้ตามหลักวิชาการเลยแต่ถามว่า หายชั่วคราวได้ไหมได้เช่นใส่ยาบางอย่างหรือผลิตภัณฑ์ในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวชนิดที่ค่อนข้างรุนแรงหน่อยจะสามารถผลัดทำให้ผิวหนังส่วนนั้นน่ะมันลอกออกหรือทำให้เม็ดสีผิวจางลงชั่วคราวอย่างรวดเร็วได้แต่มันจะเป็นสารเคมีที่ต้องระวังนิดนึงถ้าเราไปโดนแสงแดดอาจจะทำให้ผิวหน้าเราไวต่อแดดแล้วฝ้าใหญ่ขึ้นในอนาคตก็ได้หรือหลังเลิกใช้แค่เดือน2เดือนนะฝ้าขึ้นเลยประเด็นที่2ก็คือคำว่าภายใน7วันเนี่ยอันนี้ต้องระวังปกติแล้วถ้าเป็นยาสามารถทำให้จางลงได้เคยใช้ ผลิตภัณฑ์ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวหรือยาบางชนิดทำให้เริ่มจางลงได้ภายใน7วันพอเป็นได้แต่ในครีมทั่วไปที่องค์การอาหารและยาประเทศไทยอนุญาตให้โฆษณาได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นครีมที่มีฤทธิ์อ่อนๆในการค่อยๆลดเม็ดสีผิวดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นโฆษณาประมาณว่า ฝ้ารักษาหายได้ด้วยจุดๆๆหรือครีมนี้ใช้แล้วฝ้าจางใน7วันอาจจะต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะเขาใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวที่มีความเข้มข้นสูงและทำให้หน้าบางหรือเปล่าหรือ2นะครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ส่วนผสมของยาที่องค์การอาหารและยาไม่อนุญาตใส่เข้าไปในครีมบำรุงทั่วไปหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมสารภาพตามตรงเวลาที่คนไข้มาหาผมโอเคผมอาจจะใช้เลเซอร์ควบคู่กับการทำ peeling หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมเช่นครีมที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมก็จะบอกให้เขาทาทุกวันตอนเช้าและก่อนนอนเนื่องจากครีมเนี่ยเราไม่ได้ใส่ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าบางไม่ทำให้หน้าไวต่อแดดจึงสามารถทาบริเวณที่เป็นฝ้ากระเนี่ยตอนเช้าและก่อนนอนได้แต่ถ้าเป็นยาส่วนใหญ่เขาจะให้ทาเฉพาะก่อนนอนอย่างเดียวนะครับใครอยากดูครีมที่ผมใช้ที่คลินิกนะครับจะเป็นหลอดยาวๆเล็กๆนะครับสามารถพิมพ์คำว่าฝ้าแล้วขอทีมงานผมดูตัวอย่างได้นะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าเวลาที่เรารักษาฝ้าเนี่ยมันจะหายขาดผมบอกว่าอย่าพยายามหา สิ่งที่ทำให้หายขาดเลยครับเพราะว่าจากงานวิจัยตอนนี้ยังไม่มีจริงๆเราก็แค่ดูแลยังไงก็ได้ให้ผิวหน้าเราโดนแดดให้น้อยที่สุด ทาผลิตภัณฑ์ที่ยับยั้งเม็ดสีผิวหรือลดเม็ดสีผิวได้บางส่วนแล้วก็แต่งหน้าตามความเหมาะสมบางคนถ้าเป็นฝ้าบางๆก็ใช้แป้งแข็งผสมรองพื้นถ้าเป็นฝ้าหนาๆอาจจะต้องใช้รองพื้นเหลวหรือคอนซีลเลอร์แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลผิวหน้าไว้เพราะว่าผมเจอคนไข้ที่มาหาผมอีกทีนึงก็คือหน้าบางแล้วมีเส้นเลือดขึ้นบนหน้าเต็มเลยนะครับหรือฝ้ากระจายทั่วหน้าเลยเนื่องจากไปใช้ครีมที่มีโฆษณาว่ารักษาฝ้าหายขาดแล้วปรากฏว่าทำให้หน้าบางผิวหน้าก็เลยโดนแสงแดดกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้เร็วขึ้นดังนั้นระวังนะครับแล้วก็รักทุกคนนะครับใครเป็นฝ้าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะมันจางลงได้แต่อาจจะไม่หายเท่านั้นเองรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ